Hi good morning good afternoon good every day ขยัน good มากเลย เพราะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่ง good ค่ะ ก็คือดีเป็นเดือนที่ดี ดี ดีเหลือเกิน และบรรยากาศของคลิปนี้พวกเขานั้นก็พากันนั่งเล่นบริเวณหน้าบ้านที่เต็มไปด้วยโอโซนแม่แมวหน้าเหวี่ยงมากแต่แมวคือติดมากเลยนะ ติดดินนะคือช่วงนี้พายุเขาเข้าออกออกเออเดี๋ยวเหมือนจะมาเอ้ยเดี๋ยวเหมือนจะไปเอาตกลงจะมาหรือไม่มายังไงกันแน่ตอนแรกคิดว่าแมวเล่นหูเล่นตาที่ไหนได้อ๋อเออตาเจ็บเออแต่ว่าไปยาอันนี้มันก็ดีเหมือนกันนะไอจำชื่อยาไม่ได้แต่ประมาณรอดไม่เกินหกสิบบาทแล้วก็มาทารอบดวงตาให้เข้าเออรู้สึกว่าหายหายเร็วมากเลยเดี๋ยวนะแต่ว่าตรงนี้มันมีแมวแค่สามตัวไปห้าตัวที่สี่ก้อนอยู่ตรงนี้นี่เองพร้อมกับไก่ที่กำลังตีกันแต่ก็ต้องมาห้ามไก่ด้วยไม่รู้จะห้ามไก่หรือห้ามแมวเอ้าอากาศมันร้อนไก่ที่บ้านก็อารมณ์ร้อนเหลือเกินตาแตกหมดแล้วไก่เอ้ยนอกจากจะห้ามแมวทะเลาะกันแล้วยังต้องมาห้ามไก่ด้วยนะเนี่ยห้ามไปห้ามมายังไงไม่รู้ค่ะตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาเจอเจ้าเสเออเป็นตัวแรกนี่ถ้าพูดไปจะบ้าปะเนี่ยนะวันมันยิ่งเหมือนย้ายมันมากๆเลยไม่ว่าจะสภาพไหนๆเจ็บตาไม่เจ็บตาขี้ตาแมวก็จะเยอะมากเลยค่ะแมวบ้านฉันนี่ไม่ได้อยากอวดเลยค่ะ แต่วันนี้เมนูนั้นก็คือปลาทูก็ว่าอยู่มีปลาทูแมวก็คืออ้อมหน้าอ้อมหลังกับกระปูน้อยแต่ที่มีมาทั้งหมดนี้ไม่ได้ให้แมวกินนะ ตอนนี้ก็คือแต่งพาเขารอยายแต่ปรากฏว่าแมวน่าจะได้กินก่อนยายนะแม่มาไวๆหน่อยแมวก็ได้แต่เลือกตามองว่าอยากกินปลาทูจังเลย แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงๆนะทุกคนไม่ได้ให้แมวกินนะเพราะว่าหนึ่งเลยเดี๋ยวนี้ปลาทูก้างเยอะมากสองรู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้เขาต้มเค็มเกิน แต่เราก็เป็นคนดีเกินไปไงมันเป็นอาหารของเราก็เลยหยิบมาอวดแมวเป็นไงล่ะชาตินี้ก็คือชาติดีมาก โอ้โหพ่อหนุ่มอีกนิดนึงห้างนะเข้าจานกับข้าวเลยนะกรมอนามัยก็คือท่ามถึงและดูมีมารยาทเที่ยวนั่งรอกินปลาทู <laughs> ยายก็คือบ่นนะวันหนึ่งต้องปัดเตียงเป็นสิบสิบรอบเพราะว่ามีแต่ขี้ดินค่ะ ส่วนหนึ่งคิดว่าน่าจะมาจากแมวแหละคือตรงนี้มันดูวุ่นวายกันมากเลยและทีนี้มันมีแมวตัวหนึ่งที่ไม่เจอเฮ้ยมันอยู่ไหนเนาะแต่ก่อนจะไปหาแมวเฮ้ยอันนี้สองตัวนี้มันแอบกันจะตีกันปะเนี่ยแบบแบบเหมือนเห็นแมวเจ้าสีส้มปีนหลังคาไปตอนแรกคิดว่าเป็นเจ้าเสี่ยวไปอ๋อที่ไหนไม่ใช่เป็นเจ้าชายเย็นและทีนี้เจ้าเสี่ยวอ้ายอยู่ไหนก็เลยขึ้นมาตรงบ้านเพื่อนบ้านได้ยินเสียงแมวปรากฏว่าไปอยู่ชั้นสองบ้านเขาได้ไงขึ้นไปได้ไงอ้ายนางก็ร้องเหมือนลงไม่ได้เนาะแต่ไม่ใช่ปัญหาหรอกถ้าจะขึ้นไปเอาเพราะว่าบ้านหลังนี้ก็คือบ้านที่เราทำงาน และดูที่ทางที่เจ้าเสียอ้ายมันเล็งมันจะกระโดดมาใส่หลังคาแต่เราบอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะอ้ายมันจะเจ็บตัวแล้วว่ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปเอากุญแจบ้านมาเปิดอ่านางก็เดินมาทางนี้เอาจะกระโดดไปทางไหนวะนี่แอบลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยหาทางลงไปเรื่อยนี่ไม่ค่อยแปลกใจนะแต่แปลกใจคือมันขึ้นทางไหนคือเหมือนไอ้เขาไม่อยากรอแต่ว่าตรงนี้มันมีแทงน้ำที่อยู่ใกล้ในระดับชั้นสองพอดีเอ้ยตรงนี้ก็คือเหมาะมากเลยนะถ้าไอ้จะโดดลงมาก็มารอลุ้นว่าเขาจะโดดลงมาหรือเปล่าคะคุณผู้ชม เดินอย่างเซียนซะเป็นบ้านเราเลยเนาะและจังหวะนี้เล็งแล้วค่ะเขาก็โดดลงมาทันทีภาพช้ากันช้าไม่พอ slow motion ย้อนกลับไปอีกหนึ่งที <laughs> โอ้ยนี่มันแมวบินได้ลงมาทันทีทันควันปุ๊บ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 เรียบร้อยถึงบ้านนี่เชื่อไหมพ่อแม่พี่น้องก็คือขึ้นมาบนบ้านเพื่อนบ้านเต็มเพื่อมาหาเจ้าเสี่ยวอายและใครบอกว่าแมวส้มแซ่บสำหรับบ้านฉันนี่คือไม่ใช่เลยค่ะแมวสามสีนี่คือแซ่บมากเห็นไหมหลักฐานแต่ละอย่างก็คือบ่งชี้ไปที่เจ้าเสี่ยวอายตัวเดียวตกบ่ายอีกเช่นเคยเจ้าส้มสองตัวก็มานอนอยู่ตรงนี้ฉันจะจัดการกับเจ้ายุงพวกนี้ยังไงดีเนาะมันคือมาไล่แท้ๆถ้าตบแรงก็กลัวแมวสะเดิดแต่ถ้าตบไม่แรงก็กลัวยุงไม่ตายล่าสุดไปเกาะที่เจ้าเสี่ยวไปแล้ว ขออนุญาตไปสู้กับยุงก่อนนะคะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวจะตบให้มันตายเลย